ร้ายหรือดีแต่ใดมาบทด้วยกรรมวจีวาจาให้ทุกนั้นใสสว่างแสงกระจ่างบนศาสตร์ของดารา
พันพยากรณ์พันพยากรณ์พันพยากรณ์
การทายรูปแบบเนี่ยมันเป็นการทายที่เป็นมหาภาคมากๆถ้าท่านอยากได้รับความแม่นยำแบบเฉพาะบุคคลก็แนะนำให้ไปดูกับโหรประจำตัวท่านถ้าไม่มีก็มาดูกับกูก็ได้เฮียได้เหมือนกันแหละอืม ยัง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 ทำงานอยู่นะครับยังยังดูดวงเป็นอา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 ชีพหลัก <laughs> ไม่ดูอะไรแดกอะไรเหี้ย ฉะนั้นปั๊บก็เป็นเหตุผลง่ายๆที่พูดกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วว่าดูอย่างเงี้ยดูเป็นไกด์ไปดูเป็นแนวไปแต่ว่าไม่ใช่ดูเป็นสาระสำคัญนะครับเพราะสุดท้ายปั๊บการดูดวงเนี่ยมันคือการคาดคะเนหรือการวิเคราะห์จากดวงดาวไม่ได้แก้เหตุปัจจัยอะไรทั้งนั้นปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีเหตุตามปัจจัยเหล่านั้นแหละเป็นเรื่องปกติวิสัยนะครับพี่น้องลัคนาราศี ตุล พี่น้องตุลมาแล้วจ้าแต่ในตัวได้แล้ว <laughs> พี่น้องตุลครับพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวท่าน ที่ผ่านมา อ่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ อ่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่พระศุกร์ดาวประจำตัวออกจากมรณะแล้วดีใจด้วยตบมือ เออ ช่วยกันชั่ว อ่าโอ้โหไปมรณะปั๊บเนี่ยหมดอะไรตายอย่างเฉาเศร้าโอ้ชีวิตกูเอ้ยพระศุกร์เข้าภพสุภะอันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะครับนะตอนนี้อยู่สุภะนะฮะแต่เดี๋ยวว่าอีกนิดนึงครับหลังจากวันที่เก้ากรกฎาคมเป็นต้นไปเก้ากรกฎาคมตอน หกโมงห้าสิบเอ็ดนาทีศุกร์ย้ายอย่างต่อเนื่องออกจากมรณะเข้าสุภะแป๊บหนึ่งแล้วย้ายต่ออีกดอกหนึ่งต่อเนื่องเข้าภพกรรมะการงานแถมได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ฉะนั้นเรื่องการงานเนี่ยผมแทบจะการันตีได้เลยครับว่าเรื่องของการงานสำเร็จอย่างยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของงานเนี่ยไม่ว่าจะงานไหนแล้วแต่นะงานส่วนตัวงานหลักงานรองสมัครงานปังแน่นอนตบมือ อันนี้รวมไปถึงงานใหม่ๆด้วยท่านอยากจะได้เริ่มงานใหม่อยากใครที่อยากจะแบบทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วอยากจะขยายสาขาหรือแม้กระทั่งท่านที่ทำงานประจำแล้วอยากจะลองทำงานเสริมดูช่วงนี้ก็ดูดีนะครับกับมักการงานแต่ก็อีกนั่นแหละครับมันมีแต่เสมอแหละ นะทำสิ่งใหม่ได้ครับไม่มีปัญหาใครตกงานสมัครดูครับหลังจากวันที่สิบหกกรกฎาคมตอน สามทุ่มหกนาทีพระอาทิตย์ยกเข้าจรมาร่วมกับดาวพระศุกร์มาตรฐานเป็นมหาจักรเป็นคู่สมพลกระตุ้นเรื่องการงานไปอีกหนึ่งดอก พระอาทิตย์ต้นเรือนลาภะลาภผลด้วยฉะนั้น นี่ยังไม่หมดนะในในในเรือนกรรมการงานมีดาวพุธรออยู่แล้วดาวพุธดาวการเจรจาการสื่อสารดีต่อไปอีกฉะนั้นพี่น้องตุลเนี่ยนะเป็นหนึ่งในราศีที่เดือนกรกฎาเนี่ยช่วงครึ่งปักหลังช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดีมากๆราศีหนึ่งเลยอ่ะไม่มีอะไรพูดเนี่ยอวยล้วนๆเลยนะเนี่ย ดีดีการเงินก็ดีด้วยอ่ะการเงินอะไรตุลเป็นอะไรอังคารอ่ะอังคารสิบสามกรกฎาคมอังคารเจ้าเรือนการเงินเข้มแข็งเป็นเกษตรแต่หลังจากสิบสามกรกฎาคมไปแล้วปั๊บอังคารจะจกเข้ามรณะโอเครายจ่ายยับใช่รายจ่ายรายจ่ายใช้สอยเยอะฉะนั้นถ้าท่านรู้ดังนี้แล้วเรื่องของการงานดีเต็มปีถูกไหมโทษดีเต็มเดือนถูกไหมเป็นราชาโชคการันตีได้เลยนะฮะสมัครงานสมัครได้ขอความช่วยเหลือทำได้เรื่องเรื่องอะไรใหม่ทำได้แต่ไม่ใช่เรื่องของการลงทุนนะ ถ้าท่านอยากจะลงทุนท่านอยากจะใช้เงินให้มันงอกเงยขึ้นมาเนี่ยท่านต้องทำก่อนวันที่สิบสามกรกฎาคม ฟังทันกันไหมวะ แชร์แล้วจ้าอาจารย์อยู่สามชุกสุพรรณเหรอคะ เอ่อไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้อยู่ผมอยู่สุพรรณแต่ไม่ได้อยู่สามชุกมึงเอามาจากไหนเอาสามชุกเนี่ย สามชุกนี่มันก็ได้ไปด้วย <laughs> ตลาดตลาดมันแคบมันขับรถยาก นะฉะนั้นแนะนำครับพี่น้องตุลครับเดือนกรกฎาดีมากดีมากๆแต่ไม่ใช่เรื่องตังค์นะเรื่องตังค์ตอนเนี้ยท่านอยากทำอะไรช่วงระยะเนี่ยก่อนเนี่ยก่อนจะถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ย อังคารยังเข้มแข็งอยู่เป็นเกษตรอยู่รีบทำ นะสวัสดีครับโหนคนหล่อฮะพิจิกไปยังฮะยังไม่ไปกำลังจะเริ่มแล้วสวัสดีค่ะบันสวัสดีครับสวัสดีครับนะฉะนั้นเรื่องของการงานการเริ่มทำได้ถือว่าดีครับ เอาใจช่วยลุยได้เลยแต่เรื่องตังก็ระมัดระวังหลังจากครึ่งเดือนแรกไปแล้วนะครับก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะนิดหนึ่งนะครับ